الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن خير من استأجرت القوي الأمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ صدق الله العظيم ورسوله الكريم الحمد لله ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ ว่าชีวิตของพวกเราทุกคน ให้เราได้มาตามคำเรียกร้อง เชิญชวนที่อัลลอฮ์ ในภารกิจของการละหมาดวันศุกร์ ในวันนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ ได้รับมอบหมาย จากท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ให้มาทำหน้าที่พร้อมกับคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสามท่าน มา คัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดบ้านกำมะรานะครับที่ได้หมดวาระลงไป พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้ ผมขอสั่งเสียพี่น้อง ผู้รับฟังคุตบะห์ทุกท่าน ให้มีความตักวาให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำในสิ่งที่พระองค์ใช้อย่างสุดความสามารถ และให้เราละลดจนกระทั่งเลิก จากสิ่งที่เรานั้นได้ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของศาสนา พี่น้องครับ เดือนนี้คือเดือนรอบีอุลอาวาล ท่านอิหมัมก็ได้เล่าประวัติศาสตร์ ให้กับพี่น้องได้รับฟังแล้วนะเป็นเดือน ที่มีความบารอกัต เป็นเดือนที่เราได้ รำลึก ได้นึกถึง มหาบุรุษแห่งโลกก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จริงๆแล้วนั้นเราได้ศอลาวาตให้กับท่านนบี ทุกๆวันอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะการศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตายาตครั้งสุดท้าย ในมัซฮับชาฟีอีถือว่าเป็นรุกุล นะครับใครละทิ้งการศอลาวาตให้กับท่านนบีในตายาตครั้งสุดท้ายหรือว่า กล่าวไม่ถูกต้อง การสมัยยังของเขาถือว่าใช้ไม่ได้ พี่น้องครับ ดังนั้นในเดือนรอบีอุลอาวาลพี่น้อง มันจะแวะเวียนมาพบบรรจบเราทุกๆปีพี่น้อง ก็ไม่ต่างจากวันอีด อีดประจำสัปดาห์ ก็แวะเวียนมาพบบรรจบเราทุกสัปดาห์ นะเช่นเดียวกัน เดือนรอบีอุลอาวาล มันแวะเวียนมาให้พวกเรานั้น ได้รำลึกนึกถึงเดือนแห่งการประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ที่นำอัลอิสลาม ศาสนาณที่อัลลอฮ์ ศาสนาที่เที่ยงตรง มายังมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะพวกเราที่เป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีในยุคสุดท้ายนี้ พี่น้องที่รักครับ คุตบะห์ในวันนี้พี่น้อง สิ่งที่ผมนำมาฝากพี่น้องชาวบ้าน กำมะลา นะครับ เนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับ การเลือก ผู้นำ นะการเลือกผู้ที่จะมาเป็นตัวแทน บริหารจัดการมัสยิด วันนี้ นะครับเรามาคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ซึ่งวาระ แค่เพียง4 ปี พี่น้องครับ วาระของคณะกรรมการอิสลามมัสยิดนั้น4 ปีหมดวาระ เราคัดเลือกกันครั้งหนึ่ง กรรมการที่บริหารมัสยิดนั้น ต้องไม่น้อยกว่า6 คนและไม่มากกว่า12 คน กรรมการมัสยิดพี่น้องครับ เป็นผู้นำ รองจาก อิหมัม คอเตบบิลาน ถือว่าท่านเป็นผู้นำของบรรดาสัพพบุรุษ พี่น้องครับที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระ มาช่วยบริหาร อิหมัมคอเตบบิลาน ดังนั้นพี่น้องครับ การที่จะมาเป็นกรรมการมัสยิดนั้น ต้องมีจิตใจ สาธารณะ นะ ช่วยเหลือสังคม นี่คือหัวใจของผู้ที่จะมาเป็นคณะกรรมการอิสลามมัสยิดดังนั้นวันนี้พี่น้องครับ ผมจะนำพี่น้อง เล่าประวัติ บุคคลสำคัญคนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์อิสลามของเรา เป็นผู้นำ นะครับ สามารถที่จะปกครอง18 ประเทศ18 ประเทศ ท่านผู้นี้คือท่าน อุมัรอิบนีคอตตอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ใส่เราต้องเล่แบบอย่าง ของบุคคลเหล่านี้ล่ะพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่า ฉันขอสั่งเสียให้พวกท่านนั้นยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นี่สิ่งที่นบีได้สั่งพวกเรา สั่งให้พวกเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ เชื่อฟัง ปฏิบัติตาม ต่ออาจ พี่น้องครับ เชื่อฟังปฏิบัติตาม ถึงแม้ว่าทาสคนหนึ่ง จะขึ้นมาเป็นผู้นำของพวกท่านก็ตาม นั่นพี่น้อง ท่านจะต้องเชื่อฟังท่านจะต้องปฏิบัติตาม นั่นคำสั่งเสียของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้บอกต่อไปอีกว่า ใครก็ตามในหมู่พวกท่านนั้น ที่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปในภายภาคหน้าพี่น้องครับ เขาจะได้พบ กับความขัดแย้งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นี่คือสัจจะพยากรณ์ จากนายของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณวันนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับ มันเป็นจริงเหมือนอย่างนบีได้บอกเอาไว้ 1,400 กว่าปีที่ผ่านมา ความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้นมากมาย หากเราไม่ต่ออาจไม่เชื่อฟัง ต่อผู้นำของเรา ในมุเกมแห่งนี้ มีอิหมัมเป็นผู้นำ กอเตบบิลานเป็นผู้นำหลังละหมาดวันศุกร์วันนี้มีการเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดบานกัมมาลาเพื่อจะมาเป็นผู้นำ ในการบริหาร เคียงข้างอิหมัมกอเตบบิลาน ดังนั้นพี่น้องที่รักและเคารพครับ ให้เราทุกคนนั้น ร่วมมือ นะครับร่วมมือกัน อันนี้คือสิ่งที่นบีได้บอกไว้นบีบอกต่อไปอีกว่าฟาอะลัยกุมบิซุนนะตี ดังนั้นพวกท่านจงยึดมั่น ซุนนะตีในซุนนะห์ของฉัน พี่น้องนบีสั่งให้เรายึด ซุนนะห์ของท่าน มันจะช่วยให้เรานั้น ออกจากความขัดแย้ง พี่น้อง ยึดตามซุนนะห์ของท่านนบี วะซุนนะติลคุลาฟา อัลรอชีดีนอัลมะฮดียีน ให้แล่แบบอย่างของท่านนบี แล่แบบอย่างของบรรดาคอลีฟะห์ พี่น้อง แล่แบบอย่างของบรรดาคอลีฟะห์ ว่าเขาบริหารกิจการศาสนาภายหลังจากที่ท่านนบีได้วาฟาตกลับคืนสู่อัลลอฮ์แล้ว เขาบริหารกิจการศาสนากันอย่างไร ให้เกิดความก้าวหน้า วันนี้ผมเล่าแค่เพียงพอสังเกตถึงท่าน อุมัรอิบนิคอตอบพี่น้องครับ เป็นแนวทางในการบริหาร ให้เกิดความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านในหมู่เกมของเรา นี่คือแบบอย่างของบรรดาคอลีฟะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ท่านอุมัรอิบนุคอตตับเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการบริหารในการปกครองอย่างสูง ปกครองรัฐอิสลามกว้างใหญ่18ประเทศพี่น้อง18ประเทศ อุมัรอิบนุคอตตับ ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นเยเมนซาอุคูเวตว่ากันไปพี่น้องไล่ประเทศเลย ที่สำคัญวันนี้เราจะไปดูตรงไหนพี่น้อง หนทางแห่งความสำเร็จที่ทำให้ท่านอุมัรอิบนุคอตตับ ได้ปกครองรัฐอิสลามถึง18ประเทศ ท่านใช้วิธีการในการปกครองอาณาจักรเหล่านี้ สิ่งที่เราจะแลเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่าง ในปีฮิจเราะห์13ถึง23หรือคริสต์ศักราชที่634ถึง644ที่ท่านได้ปกครอง ท่านเป็นผู้นำที่มีความสมบูรณ์ มีความรับผิดชอบ นั่นพี่น้องบริหารให้เกิดความบารอกาต ตรงตามแนวทางผู้ที่นบีรับรอง มีความรับผิดชอบมีเมตตาข่าวถึงประชาชน ผู้นำสมัยนี้ มาหาชาวบ้านเฉพาะ จะเลือกตั้งมาหาเสียงพอได้แล้วให้ข้าวกิเมก เยอะแยะพี่น้อง นโยบายเป็นหน้า ทำนั่นทำนี่ติดป้ายขึ้นป้ายจริงไหมพี่น้อง พอได้แล้ว ลืมหมดสัญญาที่เคยว่าเอาไว้ นี่คือเรื่องจริงพี่น้อง ทำไม่ได้ แต่ตัวหนังสือคือในคนเล่แล้วว่าจะทำพนันพนี้ นี่คือ ผู้นำพี่น้องครับ ข่าวถึงประชาชนกล้าหาญ กล้าหาญในเรื่องที่ถูกต้อง เป็นผู้นำ เรื่องที่ต้องชนก็คือชน เรื่องที่ไม่ถูกก็ต้องตักเตือน ไม่ว่าจะเป็นคนของใครก็ตามพี่น้อง ไม่แบ่งแยก ปฏิบัติเหมือนกันหมด นั่นผู้นำ ที่ประชาชนจะเชื่อถือเชื่อมือ และยอมปฏิบัติตาม ผู้นำต้องวางตัวแบบนี้ พี่น้องครับ มีวิสัยทัศน์ที่กว้าง รับฟังเหตุผล นี่สำคัญ การรับฟังความคิดเห็น ความเห็นต่างพี่น้อง ที่พี่น้องเราบอกมารับความคิดเห็นมา อย่าปิดกั้นความคิดเห็น อย่าเอาความคิดของเราเป็นใหญ่ ไม่ฟังความคิดใครทั้งสิ้นแล้ว ไม่ได้ นี่คือผู้นำที่รับฟังความเหตุผล มีความมั่นคงในความคิด ไม่ล็อกเล็ก ไม่ใช่วันนี้ซ่อนอย่างนึงพอสักกี่วันเปลี่ยนมาหรือลาว ผู้นำ ให้ชัดพี่น้อง วันนี้บอกให้พี่น้องทำมานี้ พอเดือนหน้าบอกไปอื่นแล้ว ความมั่นคงไม่มี พี่น้องครับทำให้ขาดความเชื่อมั่นจากผู้ที่จะตามเรานั้น ตกลงว่าเขาเอาพันไหนกันแน่ นั่นความคิด ของพี่น้องประชาชนที่ตั้งคำถามกับผู้นำถ้าไม่มีความมั่นคง เคารพในความเห็นต่าง ถึงแม้สิ่งที่พี่น้องเสนอมานั้น เราอาจจะไม่ชอบใจ เราอาจจะไม่เห็นไม่ตรงกับเขาแต่เคารพในความเห็นต่าง พี่น้องครับ กรรมการมัสยิดไม่ใช่เป็นไฮโก้นะพี่น้อง นะ ไม่ใช่เป็นไฮโก้ท่านถูกสอบสวนนะครับ เพราะท่านคือผู้นำในวาระ4 ปี นะฮะ ผู้นำประหยัดพอเพียงมีความเสียสละเพื่อส่วนรวม ผู้นำ เป็นแบบอย่างก่อน ประกาศให้พี่น้องบริจาคผู้นำบริจาคก่อนอันนี้ยกตัวอย่าง เริ่มที่เราก่อนผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดี มีคณะผู้ร่วมบริหารและมีที่ปรึกษาที่ดี นั่นพี่น้องจะทำให้หมู่บ้านหมู่เกมของเรานั้น มีบรากาศ มีความสุข อันนี้คือ อุมัรอิบนิคอตอบท่านบริหารกิจการแบบนี้ นะครับทำให้ท่านปกครองรัฐอิสลามอันกว้างใหญ่นั้นควบคุมดินแดนไปถึง18ประเทศ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงดำรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่ผมได้นำเสนอเมื่อตอนของคุตบะห์ที่ผ่านมา อินนาค็อยรอมานิสตะยัรตัลกอวียุลอามีน แท้จริงบุคคลที่ดีที่สุดที่ท่านจะจ้างงาน เอามาทำงาน บุคคลที่ท่านจะเอามาทำงานเอามาว่าจ้าง คือผู้ที่เข้มแข็ง ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต นี่พี่น้อง ผู้ที่เราจะ นำพามาบริหารกิจการศาสนา ต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เราอย่าเลือกคนเก่ง ไม่เก่งฝึกให้เก่งได้ นะครับ แต่ให้เราเลือกคนดี นั่นคือสิ่งสำคัญ ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในกุรอานว่าให้เลือกคนที่เราจะจ้างงานพามาเป็นทีมงานพามายื่นเคียงข้างพามารวมกันบริหารมัสยิด จะต้องเลือกผู้ที่มีความเข้มแข็งและผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งก่อน พี่น้องที่รักครับ ดังนั้นที่ผมเน้นย้ำตรงนี้นะครับพี่น้องเพราะว่า เราจะถูกสอบสวน ในวาระ4 ปีของคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ถ้าท่านละเลยการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะต้องรับผิดชอบ หลายอย่างพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด การดูแลบำรุงรักษามัสยิดความสะอาดต่างๆพี่น้องครับ นี่คือกรรมการที่จะเข้ามาบริหาร นี่คือข้อคิด จากประวัติศาสตร์จากอัลกุรอาน นะครับ สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้นะครับ มีเสาหลัก ทั้งสี่นี้ จะทำให้คำจุนหมู่บ้านให้พ้นจากบาลา นะ สรุปวันนี้พี่น้องครับ อะไรบ้างพี่น้องครับที่จะทำให้หมู่บ้านของเรานั้นพ้นจาก บททดสอบจากอัลลอฮ์พ้นจากบาลา หนึ่ง อิมามุนอาดิลลายัสลิม เรามีอิหมัมที่มีความอาเดลมีความยุติธรรมมีความตรงไปตรงมา เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านได้ เรามีอะไรครับอิหมัมที่อาเดล จะทำให้หมู่บ้านของเรานั้นพ้นจาก ภัยพิบัติบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองพี่น้องครับ วะอาลิมุนอาลาซาบีลินฮุดา ต้องมีคนอาเลมที่ยืนยัดบนความถูกต้อง มีคนอาเลมที่ยืนยัดบนความถูกต้องยืนหยัดบนความรู้เพื่อนำพาผู้คนในหมู่บ้าน นี่เราจะพ้นจากบาลา อิหมัมอาดีลแล้ว มีคนอาเลมที่ยืนหยัดบนความรู้ยืนหยัดบนความรู้นำพาผู้คนในหมู่บ้านให้ได้รับความรู้ สามพี่น้องครับ วะมาชายิกุยะมุรูนะบิลมะรูฟวะยันเฮานะอานิลมุนกัร วะยะริซูนะอะลาตอลบิลอิลมีวัลกุรอาน มีคนอาวุโสคอยส่งเสริมในเรื่องความดี คนที่เกิดก่อนเรา คนอาวุโสคนเฒ่าคนแก่อย่าทิ้ง พี่น้องครับ และท่านก็คือแบบอย่างที่จะส่งเสริมในเรื่องความดี และคอยยับยั้งจากความชั่วและรณรงค์เร่งราวให้ผู้คนมีการเรียนศาสนา นี่คือยาแก้ความยาเฮก็คือการเรียน พี่น้องครับ ไม่มียาได้แล้ว ที่จะไปแก้ความยาเฮของมนุษย์นอกจากการเรียน ต้องมีผู้อาวุโส ส่งเสริมเรื่องความดียับยั้งความชั่วรณรงค์ให้มีการเรียนศาสนาเร่งราวให้คนเรียนอัลกุรอานสอนอัลกุรอาน สุดท้าย พี่น้องครับบรรดามุสลิมะ ในหมู่เกมแห่งนี้ ปกปิดเอาเราะห์ แต่งตัวอยู่ในหลักการอัลอิสลาม นี่คือ สี่เสาหลักที่ทำคำจุนหมู่บ้านให้พ้นจากภัยบาลา ทุกอย่างในวันนี้ที่ผมได้พูดไป ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการอิหมัมกอตีบบิลาลและคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดที่เราจะคัดเลือกในวันนี้ เป็นผู้ที่จะทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ได้รับความสิริมงคลบารอกัตได้รับความจำเริญจากอัลลอฮ์และได้พ้นจากบาลานะครับคุตบะห์ในวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม